สวัสดีค่ะ มาถึงดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะนะคะ ชาวพิจิกเนี่ยเองก็เป็นคนธาตุน้ำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เดือนนี้นะคะแม่หมอขอแจ้งหน่อยนะคะ บางคนที่เข้ามาถามว่า ดูลัคนาได้ไหมราศีหรือลัคนานะคะ สามารถดูได้ทั้งสองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครรู้ลัคนานะคะ เวลาตกฟากเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะดูลัคนานั้นได้ แล้วก็ดูราศีได้นะคะ ก็เทียบกันดูว่าอันไหนที่มันตรงกับตัวเรานะคะ เรายึดตัวนั้นก็ได้ หรือว่าดูทั้งสองอย่างก็ได้สำหรับบางคนเนี่ยที่เข้ามาถามว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แม่หมอเองนะคะ ได้ลงรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปแล้ว ถ้าคลิกเข้าไปตรง <coughs> ลูกศรด้านล่างเนี่ย เราจะเจอนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เหมือนกับว่าตอนเนี้ยสถานการณ์ตอนเนี้ยนะคะ ของชาวราศีพิจิกเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะ คุณยังเจ็บปวดในเรื่องของความรัก ความรักที่ มันถูกชะงักไว้ หรือความรักที่มันดูเหมือน ความสัมพันธ์ที่มันไปด้วยกันไม่ค่อยสวยจากเดือนที่ผ่านมานะคะเพราะว่าไพ่อดีตคุณได้3ดาบเหมือนว่าความรักครั้งที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ แต่มันก็ยังตัดใจไม่ได้เนี่ย ปัจจุบันคุณยังตัดใจจากความรักไม่ได้เลย ซึ่งในอดีตเนี่ยความรักของคุณนะคะ มันเป็นความรักที่คุณเหมือนว่าถูกปักหัวใจเห็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไหมไม่ปัก หัวใจคนนี้เหมือนความรักที่มันถูกทิ่มแทงนะคะ มันเจ็บปวดเหลือเกิน เป็นความรักที่อาจจะถูกหักหลังหรือว่ามีมือที่3เข้ามา ตอนนี้คุณเองก็ยังรู้สึกเจ็บปวดบางคนอ่ะอาจจะยังไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดนะคะ อาจจะเหมือนว่า หยุดความสัมพันธ์ไว้ หรือว่าถอยห่างกับคนละก้าวนะคะ ถอยห่างเพื่อที่จะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ รอดูหรือว่าเป็นการทบทวนความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ตัดสินใจที่อยากที่จะจบทั้งที่ความสัมพันธ์เนี่ย หรือว่าความรู้สึกในใจของคุณอาจจะจบไปแล้ว แต่คุณยังรู้สึกอะยังคิดถึงวันเก่าๆอยู่ คิดถึงความรักครั้งเก่าอยู่นะคะ คุณเองยังไม่อยากจบนะคะยังอยากที่จะทบทวน แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์จริงๆอะสิ่งรอบข้างเหมือนกับว่ามันก็ค่อนข้างที่จะบีบตัวคุณเท่าไหร่นะคะ ใช่มันเป็นไพ่บีบว่าให้คุณเดินทางไปข้างหน้า ทั้งที่บางทีเนี่ยนะคะ หนทางข้างหน้ายังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แต่คนเนี้ยเขาบอกว่าอาจที่จะเลือกเดินไปข้างหน้า อาจจะมีพายุเข้ามานะคะ แต่มันไม่ได้มีทางเลือกหลายทางซะทีเดียว ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจที่จะเลือกที่จะเดินออกมาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ยอมบางคนเนี่ยเจ็บปวดในความรักมากนะคะ ความเจ็บปวดนี้บางทีก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ อาจจะต้องเก็บไว้นะคะ เป็นความเจ็บปวดบางทีก็บอกใครไม่ได้นะคะ เพื่อรอวันบางคนเนี่ยนะคะ ยอมนะคะ เสียสละนะคะ เก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียวนะคะ ยอม ยอมแบบรับภาระความเจ็บไว้คนเดียว เพื่อที่จะยังอยากที่จะฝ่าฟันกับความรักอะไปต่อไพ่บอกแบบนี้นะคะ ถามว่านะคะในอนาคตเนี่ยสิ่งที่คาดคิดคุณยังรอโอกาสนะคะ โอกาสที่จะได้รับโอกาสที่จะกับความรักที่มันจะเดินหน้าต่อ ความรักครั้งที่ผ่านมาที่มันจะเดินหน้าต่อ คุณยังมองแบบยังหวังที่โอกาสนะคะ ความรักครั้งเก่าคุณจะกลับมา ยังหวังที่จะให้ ได้รับโอกาสกับความรัก ที่มันจะเดินไปต่อได้เหมือนว่า ความรักครั้งที่ผ่านมา ความรักครั้งเก่าที่จะกลับมาคุณยังหวังอยู่นะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะ นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าความเจ็บปวดในอดีตมันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเจ็บปวดบางทีนะคะ คุณก็อาจจะเลือกที่จะเดินทางไปข้างหน้านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับจิตใจคุณทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยไพ่ปัญหามาแนวทางการแก้ปัญหาแนะนำไพ่บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับใจคุณล้วนๆเลยนะคะ เหมือนผู้ชายคนนี้เห็นไหมนะคะ ต้องสู้กับสิงโต มีดาบ มีอุปกรณ์อย่างอื่นก็ไม่สามารถที่จะ เอามาฆ่าสิงโตนั้นได้ มันก็เปรียบเหมือนกับว่าสิงโตนี้คือจิตใจหัวใจเราความคิดเรานะคะ เราจะฝ่าฟันมันไปได้นั่นก็คือความรู้สึกแล้วก็หัวใจเราล้วนๆ ผ่านมาได้ด้วยจิตใจเรา คนอื่นช่วยเราไม่ได้นะ ไพ่ใบนี้บอกว่า ช่วยเราไม่ได้ แต่เขาไม่ได้ทิ้งเราไปไหนนะคะ คนอื่น คนรอบข้างเรา เพื่อนฝูงเรา เขาก็อยู่ข้างๆเรานะคะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวเราเองนะคะ เขาก็คอยอยู่ข้างๆเราไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า คนถึงคนอื่นจะเข้ามาช่วยเราไม่ได้ แต่เขาเรา ถ้าหากคุณน่ะต้องการคำปรึกษาที่ดีนะคะ เพื่อนฝูงคุณให้คำปรึกษาที่ดี หรือให้ความช่วยเหลือชี้แนะคุณได้นะคะ ที่บ้านคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะ คอยอยู่เคียงข้างคุณอยู่ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็ยังลังเลอยู่ว่า จะกลับไปดีไหมถึงแม้คุณยังหวังที่จะได้โอกาส แต่ถามว่าถ้าโอกาสกลับมาจริงๆแล้วเนี่ย คุณก็ยังมีความลังเลอยู่เลยว่า ฉันจะกลับไปดีหรือคุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสนะคะว่าบางทีเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า ความรักเข้ามาที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ หรือว่าเป็นคนรักเก่าที่จะหวนกลับมา มีโอกาสที่นะคะ คนรักใหม่ก็จะกลับเข้ามา เอ้ยไม่ใช่สิ คนรักเก่าก็จะหวนกลับมาแล้ว ความรักครั้งใหม่ก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่คุณเองก็ยังที่จะ ยังเลือกไม่ถูกอ่ะ คุณยังลังเลอยู่ว่าความรักอันไหนที่มันจะทำให้ความรักของคุณที่เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าอย่างมันมั่นคงนะคะ แล้วที่จะสามารถสร้างครอบครัวกันได้ คุณก็ยังลังเลอยู่นะคะ ถึงแม้ตัวคุณเองเนี่ยจะยังคิดถึงอะไรเก่าๆอยู่นะคะ ไพ่บอก แต่เชื่อเถอะค่ะว่า คุณอาจที่จะเลือกนะคะ ฝ่าฟันไปข้างหน้านะคะ รับโอกาสฝ่าฟันไปข้างหน้า นั่นหมายความว่า คุณอาจที่จะเลือกหันหลังให้กับมันนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่โอกาสมาถึงแล้ว ไพ่ทางเลือกมาบางทีคุณอาจจะเลือกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ แต่คุณอาจที่จะเลือกโอกาสที่จะเดินไปข้างหน้า อาจจะหันหน้าเข้ากับการทำงานนะคะ มุ่งหน้านะคะ หันมาตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะ เนี่ยไพ่งานมาอยู่ไม่ไพ่หมายความว่างานนะคะที่บ้านนะคะ ยังรออยู่นั่นหมายความว่าโอกาสเรื่องการทำงานถ้าหากความรักมันไม่ดีนะ หันหน้านะคะ ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้กับการทำงาน ให้กับธุรกิจนะคะ ให้กับที่บ้านนะคะ มันจะสำเร็จนะคะ แล้วเราจะได้รับชัยชนะ สู้นะคะ ไพ่บักใบเนี้ยนะคะ เพื่อจะชนะมาเนี่ยนะคะ ออกรบเพื่อจะได้หนังวัวมานะคะ ยกขึ้นมาเนี่ย คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันถึงจะรับชัยชนะ ชนะแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างที่บ้าน เขาก็จะยินดีกับคุณ ไพ่บอกว่ามันจะต้องสู้นะคะ เนี่ย สเต็งมา คือคุณต้องฝ่าฟัน เอาความเก่งกาจของคุณเนี่ยค่ะ ต่อสู้ เอาความที่เด็ดเดี่ยวของผู้หญิงของผู้หญิงผู้ชายคนเนี้ยนะคะ ต่อสู้กับมัน แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ อาจจะยากนะคะ แต่คุณจะชนะมัน ไพ่บอกว่าอะไรที่มันยังลังเล อะไรที่มันคุณยังมันไม่แน่นอนอะนะคะ ให้คุณค่อยๆตัดสินใจ ให้คุณค่อยๆทบทวนนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณดูเหมือนกับว่าคนโสดเองคุณก็ยังเจ็บปวดกับความรักครั้งที่ผ่านมา คุณอาจจะไม่ค่อยอยากที่จะ อยากมีใครสักคนแหละนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้ยังอยากอยู่กับตัวเองนะคะ คือที่ผ่านมาทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งที่ผ่านมาน่ะ มันยังเข็ดกับความรักครั้งที่ผ่านมา มันยังเจ็บปวดอยู่กับความรักครั้งที่ผ่านมา ยังลืมรักเก่าไม่ได้นะคะ สำหรับคนโสดเองนะคะ ถามว่ามีโอกาสมีคนที่จะเข้ามาไหมคะ ตอนนี้นะคะ คุณก็ยัง มีโอกาสที่คนที่จะเข้ามาเนี่ย ถ้าไม่เป็นคนรักเก่าก็จะเป็นความรักแบบปุบปับนะคะ แต่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เหมือนกับว่าคนโสดเดือนนี้เนี่ย คุณน่ะมุ่งหน้าไปเกี่ยวกับเรื่องการทำงานมากกว่า เพราะว่างานของคุณค่อนข้างที่จะไปได้สวยเลยนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินของคุณมากกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เป็นเงินหมุนมากกว่า คุณน่ะ คนโสดอาจที่จะไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ คุณน่าจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องที่บ้านนะคะ แล้วก็คุณยังเข็ดกับความรักครั้งที่ผ่านมา หรือว่ายังเจ็บปวดกับความรักครั้งที่ผ่านมาอยู่ ยังที่อยากจะไม่เริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ บางคนก็ยังหวนคิดกับความรักครั้งเก่า ยังรอความรักครั้งเก่าเข้ามาอยู่นั่นเองนะคะ มีโอกาสนะคะ คนเก่าๆจะวนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าความรักที่ ปุบปับนะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักที่เกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับการเดินทางที่จะเข้ามานะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะที่บอกว่าเดือนนี้นะคะ ก็คนที่ เจอเรื่องอะไรมาจากในอดีตนะคะ คุณยังไม่ถึงขนาดว่าตัดใจได้นะ คุณก็ยังคิดถึงอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า ให้ทบทวนปัญหานะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ถ้ามันยังไม่ชัดเจน ยังไม่แน่นอน หรือว่าอะไรยังลังเลอยู่นะคะ เพราะใจเราค่อนข้างที่จะยังลังเลอยู่ ยังสับสนอยู่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ มันจะฝ่าฟันไปได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตใจเรานั่นเองนะคะสำหรับเดือนนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เจอปัญหา เดือนที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมา ที่ทำให้ยังเจ็บปวดจิตใจอยู่ ยังตัดใจไม่ได้นะคะ ยังเจ็บปวดอยู่ ไพ่บอกว่าบางทีนะคะ ช่วงนี้นะคะ มันก็อาจที่จะ มีทางเลือกไม่กี่ทางที่เรา จะมุ่งหน้าไป ต่อให้ตรงข้างหน้านี้จะต้องเป็นพายุ ไพ่บอกว่า เราอาจที่จะต้องลุย แต่อย่าได้ใจร้อน อย่าได้วู่วามนะคะ ให้มีสติในการที่จะทำอะไร เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าผู้ชายบางทีนะคะ อัศวินน่ะ ถือดาบคือความวู่วาม ความใจร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีนะคะ เรามุ่งหน้าไปไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม แต่ว่าจงอย่าได้ใจร้อน จงได้ใช้สติในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง อะไรถ้ามันไม่ชัดเจนก็ให้ทบทวนดีๆนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่จะเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่าโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาให้เราเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าคนที่จะเข้ามาหาเรานะคะ แต่คนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยก็มีนะคะ มีโอกาสคนที่จะเป็นลักษณะคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะ หรือเป็นคนที่มีคารมคมคาย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในการเจรจานะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกดีไปกับเขาได้นะคะ แล้วไพ่ก็เตือนเรื่องของความคิดนะคะ ว่าอย่าได้เครียดนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะ อย่าเครียด อย่าคิดมากนะคะ หรือว่าฟุ้งซ่านนะคะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับไมเกรน หรือว่าระบบทางเดินหายใจเรานะคะ หรือว่าการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับด้านหน้าอกเราหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย เนื่องจากความเครียดของเรานั่นเองนะคะ โอเค ขอให้สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเองนะคะ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายหรือเซนซิทีฟ เวลาที่จะเจ็บปวดอะไร ก็ค่อนข้างที่จะชอบเก็บไว้นะคะ เจ็บปวดอยู่คนเดียว ไพ่บอกว่า จงอย่าได้เก็บไว้อะไรที่มันเจ็บปวดนะคะ เรายังมีครอบครัวยังมีเพื่อนที่ดีนะคะ หรือคนรอบข้างเราที่จะคอยให้ คำชี้นำหรือว่าให้เป็นที่ปรึกษาหรือว่ารับฟังเราอยู่นะคะ นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ